สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวเกษตรนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเกษตรมือใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเกษตรมือใหม่พามาดูมันสำปะหลังนะคะ พันธุ์แขกดำทั้งหมดจำนวน สิบสอง ไร่ด้วยกันนะคะ แปลงนี้ โดยแปลงนี้นะคะมีอายุเข้าจะ สี่ เดือนนะคะ ก็คือยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะคะ นอกจากปุ๋ยขี้ไก่นะคะ โดยเราจะมาดูนะคะ วันนี้เราจะฉีดบำรุงโดยการให้พืชทางใบนะคะ ก็คือใส่ปุ๋ยของจัมโบ้นะคะ แล้วก็ผสมด้วยสารจับใบนะคะ เอาละค่ะ พี่น้องคะ หลังจากที่เราได้ชมแล้วนะคะ การฉีดปุ๋ยทางใบของเกษตรมือใหม่นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เกษตรมือใหม่จะพาไปขุดดูนะคะว่า ในระยะเวลา สาม เดือนนะคะ ต้นมันต้นนี้นะคะ ต้นมันของแปลงนี้นะคะ จะมีหัวขนาดเท่าไหร่แล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะค่ะ ใครที่เข้ามาดูนะคะ เกษตรมือใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เกษตรมือใหม่ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ